โอเค
นะ ก็ขอเจริญพรไปยัง คุณโยมโจ้สายสุรินทร์ทีวี นะครอบครัวสุรินทร์ทีวีทุกท่าน ที่มีจิตเมตตา ในการซื้อนะเครื่องตัดหญ้า มอบเครื่องตัดหญ้าให้กับ อาตมาภาพเจ้าวาดวัดกำแพงพระสมุชำนาญสมัยโตนะเจ้าวาดวัดกำแพงก็ขอขอบใจคุณโยมทุกท่านขอความสวัสดี จงมีแก่ครอบครัวสุรินทร์ทีวีและคุณโยมโจ้ทุกๆท่านนะ ขอให้โยม ประสบแต่ความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สำเร็จทุกท่านทุกคนนะขอขอขอบใจมากนะในบุญในครั้งนี้ที่ว่าปิดงบได้แล้วนะในเครื่องตัดหญ้า ก็ขอให้ทำอะไรก็กิจการรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่เจ็บไม่จนให้รวยทุกคนนะโยมนะในวันที่สิบหกเลยนะขอเจริญพร